สวัสดีครับ วันนี้ เพจแบตลิเธียมราคาช่างจะมาแนะนำ น้ำยาประสานสำหรับบัดกรีขั้วแบตเตอรี่นะครับ เริ่มจากขวดแรกนะครับ ขวดใหญ่ ตัวนี้ใช้บัดกรีขั้วแบต พวก สามสองหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ แบตพวกนี้ ส่วนขวดเล็กตัวนี้เราจะใช้บัดกรีขั้วแบตที่เป็นอลูมิเนียม อย่างเช่นแบต แอล จี ที่เรานิยมประกอบกัน เริ่มกันเลยครับ ผมจะเริ่มจากสาธิตจาก ขวดใหญ่ ใช้นิดนึงครับ ก็จะติดง่ายครับ ขวดนี้ไม่สามารถบัดกรีขั้วอลูมิเนียมของแบต แอล จี ได้นะครับ บัดกรีไม่ติด คราวนี้เราจะมาบัดกรี ขั้วอลูมิเนียมขั้วนี้นะ ดูชัดๆครับ เป็นขั้วเดิม ตัวนี้เป็นทองแดง ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ รอยนี้เป็นรอยที่ผมบัดกรีก่อนหน้านู้นแล้ว ทดสอบดู ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ดูดออกให้ดู ตัวนี้เป็นรอยเดิม ติดแบบสนิทนะครับ ก็สำหรับช่างหรือผู้ที่ จะประกอบแบบเองก็ลองเลือกหาดูครับ สวัสดีครับ